อ่ะแล้วก็พอไหนๆเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของท่านนายกแล้วใช่ไหมที่ตอนนี้ก็ดูจะเดินตามรอยของคุณทักษิณ
อ่า อ่า
ทางเรื่องของทัวร์นกขมิ้นอ่าก็คือคำไหนนอนนั่นสี่บุรีมีอะไรนะจังหวัดอะไรนะกาญจนบุรี
อืม ราชบุร
ราชบุรีเพชรบุรี
ี อะไรอีกบุรีหนึ่ง
แล้วอะไรอีกบุรีหนึ่งอะ
จังหวัดแรกเลยอะไปก่อนสุพรรณบุรี
กาญจนะ เออสุพรรณบุรี <laughs> เออ เพราะว่าเพราะว่าเขาจะไปประชุมครมนอกสถานที่อยู่แล้วใช่ไหมที่เพชรบุรีเออก็เลยเนี่ยถือโอกาสเลยเนี่ยไปสิบถึงสิบสี่ใช่ไหมสิบถึงสิบสี่พฤษภา
ใช่ที่เพชรบุรี อ่า นี่แล้ว แล้วครั้งนี้เราจะได้เห็นคุณเศรษฐานั่งเฮลิคอปเตอร์ครั้งแรก
อืม ทำไมอ่ะ
เอาพี่ตั้งแต่ผ่านมาพี่เคยเห็นนายกนั่งฮอไหม
อืม
ยังไม่มีเลย
สงสัยแกคงกลัวน่าดูนะ <laughs> รับรองแกต้องตื่นเต้น
เอ อ เนี่ยจะรอดูว่าแกจะใช้ฮอของมันต้องใช้ฮอของทหารแหละแล้วทหารเขาจะเอาฮออะไรไปให้ใช่ไหมตอนนี้ที่ใหม่สุดก็มีแบ็คฮอค
อืม อืมอืม อืมอืม อืม อืม
กับอากูสตาเวสแลนด์
อืมอืม
เอ ดับเบิลยู เนี่ยดูว่าจะเอา
ชอบเวลานั่งหอแล้วแบบว่าเขาเปิดประตูอ่ะ
ลมตี
เออ <laughs> คืออยู่ข้างบนนะคุณฟ้าแล้วก็แบบต้องเปิดประตูหออ่ะ
แล้วดี นั่งฮอดีตรงที่ว่าสัญ
โอ้ คือเสียวด้วยแต่ก็มันด้วย
ใช่แล้วสัญญาณโทรศัพท์ยังใช้ได้
ใช่ใช่ใช่เออแล้วก็สามารถโทรศัพท์คุยได้รับสายได้
นั่งทำงานได้ด้วย เออเสียงอาจจะดังนิดนึงแต่ว่าก็ตะโกนได้แต่ถ้านั่งเครื่องบินก็โอ้โหตัดการติดต่อ
เออเออ อืมอืมอืม แต่ถ้าเกิด จำได้เลยนะว่าเคยนั่งเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจแล้วกลัวมาก
อืม
เพราะน้ำจะหยดติ่งๆเวลาฝนตกอ่ะ
<laughs> พี่แล้วว่าฮอตำรวจยังจะดีนะยังใหม่กว่าฮอทหารนะ
อืม อืม
เนี่ยฮอทหารรอดูเลยว่า
อืม
นายหนึ่งนายกจะวางใจใช้ฮอของใครเขาอาจจะใช้ฮอกระทรวงเกษตรแต่ว่าเขาไปดูเรื่องชายแดนไปเรื่องท่องเที่ยวไปสะพานมอญไปสังขละใช่ไหมจากเมืองกาญไปสังขละ
อืม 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 อืมอืม อืม
โดยภารกิจแล้วมันต้องใช้ฮอกองทัพบกเออแต่ถ้า
อืม
อ่าคุณเศรษฐาบอกอ๋องั้นผมขอใช้ฮอกระทรวงเกษตรหรือใช้อะไรอย่างนี้ก็อีกเรื่องนึง
อืม หอกระทรวงเกษตรตอนนี้ดีเหรอ
ไม่ก็ฮอแต่อาจจะฮอใหม่กว่าหรือเปล่า
อืมแต่พอว่าไปหอทหารนะโอ้โหก็ดูเออมั่นคงแข็งแรง
คงทหารแหละ คือ ใช่ถ้าไม่ใช้ของทหารนะเป็นเรื่องคืออาจจะดูเป็นประเด็นแต่ถ้าใช้ของทหารก็ดูว่าทหารจะจัดฮอรุ่นไหนมาให้ก็มีอันที่ก็เป็นฮอ
อืมอืม อืมอืม อืม อืม อืม
วี ไอ พี ก็มีแบ็คฮอคกับเนี่ยแหละ
อืม
A A A ดับเบิลยู นี่แหละ
สงสัยจะเป็นการนั่งหอครั้งแรกของนายกนะนายกเคยนั่งมาก่อนมาดูท่าทางไม่น่าไม่ถึงว่าก่อนหน้านี้เป็นนักธุรกิจไงเราก็ไม่รู้
ยังไม่เห็นเลยตั้งแต่ อ๋อเออเขาอาจจะฮอเอกชน
แหมเขามีเช่าเฮลิคอปเตอร์นั่งกันอยู่
อ่ะอันนั้นมันฮอใหม่ไงแต่อันเนี้ยฮอฮอทหารเนี่ยนั่งทีไรก็ใจระทึกทุกที
อืม หอทหารน่ะ เอา <laughs> อืม
คือ คือ เป็นนักข่าวเนี่ยนั่งฮอบ่อยบ่อยมากแล้วก็ต้องปลุกพระไปด้วยแต่ต้องคิดในใจไงคนเราถึงดวงจะตายก็ต้องตายต้องคิดแบบนี้ไง
อืม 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 อืมอืม
ไม่งั้นก็ไม่ต้องทำอะไรกันอ่ะอืม
อืม อ่ะแต่ว่าสิ่งที่คนเนี่ยพูดกันเยอะมากก็คือการลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยของคุณทักษิณเนี่ยโอ้โหเนอะ
อ่ะมารอดู อ่า เออโอ้โหอืม
คือ
เขาอยากเขาอ่ะอยากจะไปเงียบๆแต่พอดีมีคนถ่ายคลิปมา
เริ่มด้วยภาพนิ่งก่อน
เออ
เออ จากในจังหวัดนั่นแหละ
ใช่
เออ
เออ
โอ้โห แล้วก็มีว่าไปคนใต้ก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะ
อ่า
แล้วแถมอ่ะ คนที่วิพากษ์ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดก็คือบรรดาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ โดยเฉพาะกับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
เออ
กับภาพอ่ะที่ออกมา คือภาพเป็นภาพเห็นชัดมาก เจ๊เจี๊ยบค่ะ เจ๊เจี๊ยบอมรัตน์เนี่ย เอาคลิปเนี่ยมาโพสต์เลย
อืม
เป็นภาพช่วงที่คุณทักษิณเนี่ยไปดูไอ้โครงการอุโมงค์อ่ะสร้างอุโมงค์อ่ะ
อุโมงค์
แล้วปรากฏว่าท่านผู้ว่าก็ไปรายงาน คือนอกเหนือจากมีผู้ว่าแล้วนะ เอ่อ พวกอะไรนะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอะไรเงี้ย
อืมอืม
เออ ก็ไปผู้บัญชาการอะไรเนี่ยไปหมดเลย
อืม
เออ ไปคอยดูแลอำนวยความสะดวกให้คุณทักษิณ แล้วท่านผู้ว่าเนี่ยก็รายงานเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของอุโมงค์ แล้วใครไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยที่เห็นรายงานให้กับคุณทักษิณอยู่เนี่ย
อืม
โอ้โห จนกระทั่งเนี่ยเจ๊เจี๊ยบเนี่ยเอาคลิปเนี้ยนะมาลงโพสต์เอาไว้ใน Facebook ของเจ๊เจี๊ยบอ่ะแล้วก็เขียนเลยว่า
อืม
นายกรัฐมนตรีเดินทางลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตวันนั้นถึงวันนี้ คิดดูดิ เออ
ประชดประชดเออเหน็บแนม
อืม แบบประชดประชันแบบแดกดันอ่ะอ่ะเออ
เออ
เพราะว่าคือภาพที่ออกมามันเหมือนกับนายกจริงๆอ่ะ
อืมไปตรวจไง
อืม ก็มีคนมาเม้นเลยอ่ะ คือเม้นแบบทำนองเหมือนกับว่า เออ เป็นการสนับสนุนนะ กับไอ้กระแสข่าวที่บอกว่ารัฐบาลของพรรคเพื่อไทยมีนายกสองคน อืมมันก็เหมือนเป็นการสนับสนุนนะเออความคิดที่ว่า
<laughs> อืมอืมอืม
เออ เนี่ยมันมีนายกสองคน แล้วคนก็มาตอบบอกไม่ใช่สอง สาม อะไรอย่างเงี้ย เออ
<laughs>
ก็แบบแสดงความเห็นไปดูเม้นต์กันดิ โอ้โห
อืม
เออ เนี่ยคุณทักษิณก็เคลื่อนไหวตลอด เดี๋ยววันที่ยี่สิบห้า
ไปอีสานใช่ไหมที่บอกจะไปไปไหน
ไปโคราช
อ๋อไปโคราช
ไปไปเผาศพนะป๊อก จำได้ไหมที่น้าป๊อกน้าป๊อกคนขับรถของคุณทักษิณน่ะเสียชีวิตไง
อ่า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 อืม
เออแล้วก็ตอนตอนนั้นคุณทักษิณยังอยู่ต่างประเทศ
อ๋อเขาเก็บอ๋อเขาเก็บไว้อ๋อ
พอรู้ข่าวนะว่าน้าป๊อกให้เก็บศพ คือเนี่ยคุณทักษิณบอกเอาไว้เลยว่าให้เก็บศพไว้ เพราะว่าจะมาเผาใช่ไหมแล้วก็ได้มาเผาจริงๆ
อืม อืมอืม
ก็เนี่ยวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาเนี่ยค่ะ จะเผาศพน้าป๊อกที่โคราช
เออแล้วแกก็จะขึ้นอีสานเลยไหมอ่ะแกบอกไปเห็นบอกปลายเดือนก็คงจะไปเออไปโคราชแล้วก็ยาวเลย
เออ ก็นั่นแหละก็ไปเนี่ยช่วงนั้นน่ะเนี่ยปลายเดือนเนี่ยค่ะเออเออเออ
โอ้โห
อืม ซึ่งน้าป๊อกเนี่ยโอ้โหเป็นคนที่แบบ คือเป็นคนที่คุณทักษิณรักแล้วก็สนิทมากเป็นคนขับรถอ่ะ
อืม
แล้วก็เป็นคนน่ารักมาก
อืม
เออ คือไม่แปลกใจเลยนะ คือใคร คือใครรู้จักน้าป๊อกอะต้องรักน้าป๊อกอะ
อืม
อืม และน้าป๊อกเนี่ยนะ ถือว่าเป็นคนที่แบบ คือมีบทบาทมากอะ รักไม่รักอะ คือคุณทักษิณน่ะ ให้หุ้นน่ะ กับน้าป๊อกด้วยอะ
อ๋อ
วิชัยช่างเหล็ก
เออเออที่มีชื่อตอนนั้น
เออ ซึ่งปปชก็เรียก
อืม
น้าป๊อกอะไปสอบด้วยไงเกี่ยวกับเรื่องหุ้น
เฮ้ยแล้วแล้วแล้วพี่ผู้หญิงคนนั้นเขาอยู่ไหนชื่ออะไรนะที่แบบเรื่องหุ้นอ่ะเรื่องชื่อชื่ออะไรนะ
อืม อืม
เออเออเขายังอยู่ไหมชื่ออะไรนะ
คงยังอยู่อะแหละ เออ เราก็ไม่รู้อะ ที่ตัวเล็กๆใช่ไหมที่ใส่แว่นอะ
เออ เออ
เออเออ
แล้วที่มีชื่อเรื่องหุ้นเรื่องอะไรตลอดอ่ะแกชื่ออะไรนะเออ
เออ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 แล้วก็เนี่ยก็จะมีคดีอะไรตลอดนั่นแหละแต่ก็หลุดไปไงอืม
เออเออเออ เออ เออไม่ปรากฏตัวเลยเออ
นะ อุ๊ยแต่น้าป๊อกน่ารัก
อืม
ถ้าโอ้โหถ้าถ้าได้เห็นนะคือน่ารักมาก เป็นคนน่ารักจริง
อืม
อืม
เออเมื่อวานเมื่อวานเจอทูตปู
อืม
แบบผอมสู้ไปเยอะนะเขาบอกเป็นเห็นบอกเป็นเบาหวานหรือเปล่าอืม
นี่พอพูดถึงทูตปู
อ่า
จะบอกว่าบ้านน่ะอยู่ใกล้กัน
อ๋อก็ตรงเกษตรเนี่ยเหรออ๋อ
ใช่ แล้วถ้าเกิดว่าจะเจอแกในสองรอบสามรอบแต่เดี๋ยวนี้มันหลังๆไม่ได้เจอละ
อ่า เออ
เออเพราะแกตอนนั้นแกก็เป็นทูตนะแต่เออแล้วก็ตอนช่วงตามคุณทักษิณด้วยอ่ะ
อ่า
เออไปที่ท็อปตรงเกษตรอ่ะคุณผู้ฟังบ้านกันอยู่แถวๆนั้นแหละ
อ่า อ่า เออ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 
<laughs> แล้วพอเวลาไปที่ท็อปก็เจอตอนแรกเจอลูกแกก่อนเออลูกแกเรียนเมืองนอกอ่ะเออแล้วก็มาก็จะขี่จักรยานออกมา
อ่า อ่า อ๋อ
เออขี่จักรยานออกมาจากบ้านแล้วก็มาที่ท็อปแล้วก็จะได้เจอกันได้คุยกันอืม
อ่า อ๋อ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้เจอนานมากอยากคุยเหมือนกันนะเนี่ยคืออยากคุยตั้งแต่แกเข้าไปอยู่ที่กระทรวงต่างประเทศแล้วที่เป็นที่ปรึกษาเพราะแกจะมีบทบาทตามอะไรเงี้ยเออเราก็ไม่สนหรอกว่าแกจะเป็นรัฐมนตรีจนถ้ามาเป็นตอนนี้เป็นรัฐมนตรีได้เบอร์โทรศัพท์มาก็รู้สึกว่าแกก็เปลี่ยนเบอร์แล้ว
เออ เออเออเออ เออ เออพี่ไปเคาะประตูบ้านเลยเคาะประตูบ้าน
ก็เลยติดต่อกันไม่ได้ <laughs> ไม่รู้บ้านหลังไหนแต่รู้
เออ อ้าว อ๋อลูก
ไม่คือรู้ว่าอยู่ในนี้ในซอยนี้เออก็ถามพี่ปูอ้าวพี่ปูบ้านตรงนี้เหรออะไรเงี้ยบอกเอออยู่ตรงนี้อยู่ในนี้เออแกก็จะบอกเลยว่าอะไรอ
อ๋อ เออ หาไม่ยากหรอกืพี่พอเป็นรัฐมนตรีแล้วมันต้องมีอะไร
ม <laughs> เออเออเออ
แบบ เออ
แต่ไม่ไม่รู้ว่าบ้านหลังไหนเอออืม
อืม โอ้โหมีมีเพื่อนบ้านเป็นรัฐมนตรีเลยนะเนี่ย
ไม่ได้เป็นเพื่อนบ้านไม่ได้อยู่ซอยเดียวกันอืม
<laughs> เราแวกเราแวก
เออ
เราแวกเดียวกันอืม
เออซึ่งพี่ปูเนี่ยนะนี่เรียกพี่ปูเพื่อด้วยความที่แกอืมคุณมาลิศนี่แหละเสงี่ยมพงษ์เนี่ย
อ่ามาริสอ่าอ่า เมื่อวาน ใช่เพราะว่าก็คุ้นเคยกับสื่อเนอะแบบเมื่อวานนักข่าวก็เข้าไปรุมกันเต็ม
อืม โอ้โหก็คนคือเป็นอยู่กับคุณทักษิณมา
เออ
คือช่วยงานคุณทักษิณมาตั้งแต่สมัยคุณทักษิณเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศอ่ะ
อืม
เออคือเหมือนกระทรวงต่างประเทศเขาส่งให้ให้พี่ปูเนี่ยมาช่วยแล้วก็คงจะแบบถูกอกถูกคอกันน่ะเออคุณทักษิณก็ดึงตัวมาตอนมาเป็นนายก
อืม อืม
ให้มาอยู่ใกล้ตัวคุณทักษิณ แล้วพี่ปูเนี่ยเหมือนเป็นเลขาส่วนตัวแล้วก็คนหิ้วกระเป๋าตังค์อ่ะ
อืมอืมอืม
เออคือพี่ปูเนี่ยคือคือสัญลักษณ์ที่ติดตัวเลยก็คือหิ้วกระเป๋าเจมส์บอนด์อยู่อันหนึ่งข้างในอ่ะเงินทั้งนั้นค่ะ
เออ
<laughs> เออ
ก็ที่ผ่านมาเห็นแกก็ยังหิ้วอยู่นะคือตอนมาเป็นรัฐมนตรีนี่ไม่ต้องหิ้วแล้วมีทอสอหิ้วแทน
<laughs> เออ เออเนี่ยก็หิ้วเนี่ยเออแล้วก็ถึงเวลาอ่ะเดี๋ยวนายทักษิณเขาก็จะสั่งอ่ะเดี๋ยวจ่ายนู่นจ่ายนี่อะไรเงี้ย
อืม อืม
อืมความจริงว่าจะมีนะอีกคนนึงก็คือพี่พดุงอ่ะ
เออเออแกไปไหนแกไม่มายุ่งแล้วใช่ไหมพี่
อืม เออแกก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่ก็ยังดีอยู่
อืม อืม
เออเห็นพี่สวิทย์เล่าให้ฟังเขาคุยกันประจำอ่ะอืม
อ๋อเออเออใช่ใช่
คือ คือพี่ประดุงเนี่ยนะหลังๆมาก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่ว่าแกเป็นคนแข็งแรงมากนะแกจะขี่จักรยานไปนู่นมานี่ได้ข่าวว่า นั่งรถไฟฟ้าบางทีมาแบบมาถึงอารีเลยก็มีอ่ะเออแล้วก็มาเดินเล่นซื้อของกินของกินอะไรเงี้ยตามอารีบ้านอยู่แถวสุขุมวิทมั้งอืม
อืม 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 อ๋อ
เออนั่นแหละ
โอ้ยนี่แต่ตอนนี้นะข่าวทำเนียบเขาไอ้นี่กันเขากรี๊ดใครหรือเปล่าอ่ะพี่พี่ทายดิ
อืมกรีดใคร ให้หาใครใคร
ในคอรมอใหม่เนี่ย
เผ่าภูมิเหรอ
เออโอ้โหเมื่อวานว่าใคร
อืมเรื่อง ว่าว่าไปอ่ะอรรถกรน่าจะหน้าตาดีกว่าเผ่าภูมินะ
ไม่แต่คืออรรถกรก็ดูแบบหน้าเขาไม่ได้ก็คือหน้าตาดีแต่ว่าไม่ได้โดดเด่นแต่ว่าคือแนวเผ่าภูมินี่แบบแนวญี่ปุ่น
อืม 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 อืม
คิ้วเข้มขาว
อืม
แบบโอ้โหเมื่อวานกูว่าใครกรี๊ดอยู่ข้างหลังวะ
อืม เด็กๆเขากรีดกันน่ะเหรอ
พอเผ่าภูมิมาพวกนักน้องนักข่าวเด็กๆแบบเขาก็กรี๊ดขำๆแหละเอ้
อืม อืมอืม
ยแบบอะไรอย่างเงี้ยอืมนั่นแหละ
อืม
ขาวแต่ขาวจริงแล้วคิ้วดกไงพี่แบบ
อืม
ถ้าดูดูหน้าตาหน้าตาดีแต่ว่าน้องอาจจะตัวเล็กนิดนึง
อืม อืม
อ๋อท่านรัฐมนตรีตัวเล็กนิดนึงไปเรียกน้องไม่เคยรู้จักกันเดี๋ยวหาว่าไม่เคยรู้จักกันมาเรียกผมน้อง
<chuckles> อืม
เออ
ก็ดูอ่ะที่ดูดูเนี่ยก็คุณอรรถกรน่าจะหน้าตาดีกว่าเนาะ
อืม
อืมแต่ว่า
ใคร
รัฐมนตรีน้ำเนี่ยท่าทางจะแบบหืมต้องมีสีสันอะไรแน่ๆอืม
โอ้ ใช่รับรองว่าจะเป็นสีสันของทำเนียบรัฐบาลแล้วคือตอนนี้ก็มือทำหน้าที่เหมือนโฆษกเลยนะเพราะว่าส่งข่าวเอง
อืม อืมอืม อืม
ส่งข่าวแบบคือ
อืม
คือให้สัมภาษณ์พูดเองแล้วส่งข่าวในไลน์ทำเนียบอ่ะ
อืม อ
เอือแต่แต่คือโฆษกก็ยังคงมีอยู่แหละแต่หมายถึงว่ามาทำหน้าที่เพิ่มเติมด้วยความที่ว่าเหมือนเป็นแบบคนดังอยู่แล้วด้วยเนาะ
ม อืมอืม อืม ไปเขียนสคริปต์ให้คุณนุ้งอิงเลยปะ
อุ้ย <laughs>
<laughs> เขากำลังหาคนเขียนสคริปต์อยู่
กำลังหาตัวอยู่เดี๋ยวจะไปเสาะหา
<laughs> นี่ คุณผู้ฟังจะบอกว่าเล็กอะเล็ก <laughs> มันเริ่มบอกว่ามันเสนอบอกว่านี่ต้องชื่อนี้แน่ๆเลยเชื่อมาว่าบุรดมก็เห็นด้วยกับเล็กอะแต่ไม่สามารถจะบอกได้ว่าใคร
คิดคนเดียวกัน พูดได้ <laughs>
<laughs> มีแนวโน้มสูง
เออเออ
เพราะคนคนนี้ถือว่าเป็นคนที่มีบทบาทต่อตัวคุณนุ้งอิงสูงมาก
เออ
อืมตั้งแต่สมัยเรียน
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไปสืบโอ้ยป่านนี้นะข่าวสายพรรคเพื่อไทยก็สืบแล้วเขาสืบแล้วอ่า
อืม เออแนวโน้มสูงว่าไปนะฟันธงเลยว่าใช่ <laughs> ชัวร์
<laughs> เอออุ้ยแต่ว่าเออพี่เห็นมีน้องน้องนักข่าวเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้คู่จิ้นอ่ะเขาเริ่มเขาเริ่มห่างๆกันแล้วเหรอ
อืม อืม
หรือว่าเราหรือว่าเขาคนงานมันเยอะหรือว่ายังไงไม่ค่อยพี่เห็นพี่ยังพี่ยังตามอยู่ไหมเล็กไม่ได้ตามเลย
อืม คือมันห่างมาตั้งนานแล้ว
อ๋อเหรอ
อืม
เออ
เคยเคยเนี่ยคุณน้ำเนี่ยนะเรียกคุณน้ำแบบคุณน้ำเคยหลุดอยู่หนหนึ่ง
เออเออ ว่า
เรื่องที่เด็กเข้ามาแบบจี้มากเรื่องเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยเออแกเคยหลุดด้วยความที่ทำรายการเมาส์ไงวันนั้นเราจะตามตลอดเลยอะก็เคยหลุดว่า
เออ เออเออเออ เออ เออ
เคยหลุดว่าทำนองว่าคือเหมือนว่า ขอมีเส้นแบ่งในเรื่องความเป็นส่วนตัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีมีแล้วก็เนี่ยเพิ่งก็เริ่มเห็นคลิปใน
อ๋อส่วนตัว อ๋อ
TikTok อยู่บ้างนะเรื่องเหมือนกับว่าพยายามจะบ่งบอกว่าตอนนี้สองคนเนี่ยเลิกกันแล้วนะอะไรแบบไม่มีอะไรที่แบบจะมาพูดถึงกันนะอะไรเงี้ยมีเห็นอยู่อืม
อืม อืม เออ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นแบบมีมีแบบกิจกรรมคู่อ่ะแต่ว่าเออจะจะต่างคนต่าง
อืม อืมอืม คือเด็กอ่ะพวกบรรดาแฟนคลับอ่ะเขาพยายามจะจับให้จิ้นกันให้ได้ให้เป็นคู่กันให้ได้ไงเออ
อ๋อ เออ
แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มจะมีการทำคลิปออกมาว่าสองคนที่แยกกันแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออ
เออ
แต่ก็แปลกนะทำไมเขาเลือกคู่นี้อ่ะเพราะว่า
อืม อืมเนี่ยถึงวันหลังเล็กไปถามให้หน่อยอยากรู้มากว่าที่มาที่ไปจุดเริ่มต้นมันมาจากอะไร
เออ ใช่
ถึงทำให้ให้ทั้งสองคนเนี้ยมีแฟนคลับแล้วก็กลายเป็นประเด็นที่แบบให้แฟนคลับจับเป็นคู่จิ้นเนี่ยอยากรู้มากว่าจุดเริ่มต้นมันคืออะไร
ใช่ ไม่เพราะว่าดูบุคลิกอ่ะพี่สองคนเนี้ยใครที่ดูเป็นแมนกว่า
อืม
อิ่ม
คุณคุณอิ่ม
อืมอ๋อ
อืมดูจะเป็นแมนกว่า
ใช่แล้วก็ดูว่าเอ๊ะตกลงใครใครเป็นแมนเออถ้าถ้าเราดูอย่างเงี้ยเออคุณอิ่มดูเป็นแมนกว่าแล้วก็อันนี้อ่าน้ำก็จะดูแบบเออเป็นเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
ก็เลยเออเออน่าสนใจเหมือนกันเนอะว่ามันเริ่มต้นอะไรยังไงโอเคเดี๋ยวถ้ามี
อืม อย่าลืมนะ ฝากกันบ้าน
ไม่แต่ว่าเขาเล็กยังไม่สนิทกับเขาอาจจะไม่เล่าหมดก็ได้
<laughs> ไม่แต่ดูท่าทางเป็นคนพูดง่ายอยู่แล้วอืม
เออเป็นคนเออเออใช่เออ
อืม
คำคำเมื่อวานนี้แบบตอนตอนที่เขาเดินมาเป็นคนสุดท้ายใช่ไหมแล้วนักข่าวก็บอกว่าให้เดินช้าๆคือทุกคนจะถ่ายคลิปถ่ายอะไร
อืม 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 ว่าไปแบบโชคดีมากเลยนะคือเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานมีงานของพรรคเพื่อไทยไงเขาก็แต่งหน้าอยู่แล้วไง
มีถอยหลัง ทำไม อ๋อใช่แต่งหน้าทำผมทีเดียว
เออ ใช่ เออแล้วก็พอดีเลยใช้สำหรับเข้าเฝ้าด้วยเลย
สำหรับเข้าเฝ้า เมื่อวานนี้เขานี่ด้วยนะพี่เขามีเดินถอยหลังเดินถอยหลังไปเพื่อเดินมาใหม่โอ้โห
อืม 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 อ้าวฝนตกแล้วเหรอเนี่ยตอนเนี้ย
จริงดิ
นี่ไงก็บอกว่าอุตุแม่นมากเลยตกแล้ว
ดีจัง
นี่ฟ้าดำฟ้ามืดเลยอะแถวไหนเนี่ย
แถวแถวเราด้วยหรือเปล่า
เฮ้ยคุณผู้ฟังบอกบ้างดิตรงไหนตกอะ
เออมีหน้าเห็นเมื่อเช้ามีคนบอกว่าวันนี้ฝนจะตก
อืม
เออเออขนาดพี่ขนาดแม้มีลมลมยังร้อนเลยอะเนาะโอ้โหไม่ไหวเลย
อืม อืมอืม อืม
เออนี่ดูดูดูโน้ตยัง
อืม
ดูโน้ต <laughs> เดี่ยวไมโครโฟนยังโอ้โห
<laughs>
แชร์กันตึมเลยช่วงนี้
เออเออ
อะไรนะ
เห็นจากคุณสรยุทธ์แหละเอามาลง
เออเหมือนแบบเหมือนถ้าคือเขาไม่ได้เอ่ยชื่อหรอกเนอะแต่เหมือนเหมือนเหน็บคุณนุ้งอิงเนอะ
อืม มันจะใครอะคำพูดเนี้ย
เออ
คนไทยมีกินมีใช้
มีกินมีใช้
แล้วเลิกจุดจุดจุด
เออเนี่ยแหละ <laughs> โอ้โห
สตรอเบอรี่อืม อันนี้คือเปลี่ยนคำนะ
โน้ต ใช่คือเมื่อก่อนจำได้ไหมยุคยุคของพลเอกประยุทธ์น่ะคือเราว่าใครใครขึ้นมาเป็นรัฐบาลเขาก็จะมีเหน็บแนมอย่างนี้แหละ
อืม อืม อืมอืม
เดี๋ยวกลายเป็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนกับว่าฝั่งฝั่งที่แบบเป็น เอฟ ซี ลุงตู่จะไม่ค่อยชอบโน้ตใช่ไหมแต่พอตอนเนี้ยเขามาอย่างนี้ปุ๊บอ่ะโอ้โหก็แบบพวกที่เคยไม่ชอบหันมาชอบก็มีอะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม อืม ไม่หรอกแต่รู้ว่าเขา เอฟ ซี ใครเพราะว่าตอนนั้นจำได้ไหมที่ไปที่เชียงใหม่ไงแล้วเขากรี๊ดกราดตอนเจอคุณพิธาอะไรอย่างงี้ไง
ใช่ใช่ เออ อ่าอ่าใช่
เออ
นั่นแหละแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นงานเขาอะเนอะเขาก็ต้องแบบมีประเด็นอะไรที่แบบเกี่ยวข้องกับรัฐบาล
อืม ไม่ก็ต้องหมายถึงว่าต้องรอดูต่อไปเออเพราะว่าตอนช่วงตอนช่วงบิ๊กตู่เนี่ยโอ้โหคือเล่นหนักนะ
อืม อืม ใช่
รุนแรงนะเออแต่ว่าทีเนี้ยเราก็ไม่รู้ไงอันนี้มันเป็นแค่ครั้งแรกน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เออเออ ใช่ เออ
อืม
ต้องรอครั้งต่อไปแต่รับรองคงได้ดูกันเพียบแหละโหเพราะว่าใน
อืม อืม
TikTok อะพอพอดูสักครั้งหนึ่งอะจะขึ้นเพียบเลย
คือต้องบอกว่าแต่ว่าไปอ่ะไอ้ประเด็นประเด็นเนี้ยที่ที่โน้ตอุดมเขาเอามาเล่นเนี่ย
อืม
มันเป็นประเด็นที่อยู่ในโลกออนไลน์อยู่แล้วเพราะตอนนี้เราจะเห็นได้เลยว่าคำปราศัยของคุณอุ๊งอิ๊งที่พูดเอาไว้อ่ะไอ้เรื่องมีกินมีใช้เรื่องพลังงานเรื่องข้าวอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟที่มันจะลดลงเมื่อรัฐบาลเข้ามาเมื่อพรรคเพื่อไทยเข้ามาเนี่ยคือคนเนี่ยเอามาแชร์กันว่อนมากในโลกออนไลน์
ใช่เดิมด้วย อืมอืม อืมทวงสัญญาเลย
ใช่ เพราะว่าในความเป็นจริงนะปัจจุบันเนี้ยมันไม่ใช่
อืม
มันไม่ใช่กับคำที่คุณอุ๊งอิ๊งเคยประกาศเอาไว้เคยพูดเอาไว้ไงมันสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงเพราะว่าเราก็จะเห็นได้จากราคาเห็นไหม
อืม โอ้โห
โอ้โหตอนนี้ไปไปจ่ายตลาดเป็นไงอ่ะ
ทุกอย่างเลย โอ้โหพี่แทบไม่อยากซื้ออะไรไม่อยากคำนวณเดี๋ยวนี้นะจากที่ต้องคิดคำนวณนะปริมาตรอันนี้อันไหนแบบเลขก็ไม่ค่อยเก่งนะแต่ก็คิดคร่าวๆเฮ้ยอันนี้คุ้มกว่าอันนี้อันนี้คุ้มกว่าอันนี้ตอนนี้กูไม่คิดอะไรแล้วแม่งซื้อซื้อเลยปวดหัวคือไม่คิดแล้วไม่คิด
อืม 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 <laughs> เออเพราะมันแพงขึ้นมากจริงๆ
ใช่โอ้โหแบบอย่างหนึ่งขึ้นสิบบาทภายในสองอาทิตย์สิบบาทห้าบาทอะไรเงี้ยโอ้โหแบบพูดไม่ไหวไม่คิดไม่คิดอะไรแล้วตอนเนี้ยไม่คำนวณแล้ว
อืม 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 อืมอืมแต่เงินเดือนเท่าเดิม
หยิบหยิบหยิบ ใช่ โบนัสก็ไม่มี
<laughs> โอ้นะก็ไม่มี
ทองก็ไม่ได้ หยุด
<laughs> โอ้ย <laughs> ตกงานก็ตก <laughs> บุญดง
เอ้า
แต่ได้งานใหม่แล้ว
ถามถามเดี๋ยวก่อนเออถามแทนคุณผู้ฟังก่อน
ทำไม
จะไปจัดกับพี่ปองไหมหรือว่าจัดคนเดียวหรือว่าจัดอันเดิมอ๋อจัดคนเดียวแต่ว่าไปออกทางแนวหน้าออนไลน์
จัดคนเดียว อืมจัดคนเดียว ใช่ ใช่อืม
โอ้โหก็คือชื่อรายการอะไรเด้งๆนะ
คือ เอ่อสีสันการเมืองแบบเด้งๆ
ก็สิบเด้งๆอ๋อเริ่มเมื่อไหร่อ่ะพี่
อืม วันอังคารเนี้ย
อังคารอ้าวเป็นวันอังคารเหรอ
เออ
กี่โมงอ่ะ
อังคารเข้าไปไว้บ่ายสามบุรดมอาเทปนี่บอกเลยเปิดเผย
ไม่แล้วทำไมแล้วทำไมพี่เลือกจัดวันอังคารอ่ะ
อังคารพุธพฤหัส
ทำไมไม่เอาเสาร์อาทิตย์อ๋อมีหลายวัน
ไม่อยากจัดทุกวันคือจริงๆอ่ะเขาให้จัดทุกวัน
อ๋อคือสดเหรอ
ไม่เทปบุรดมขอเทปเอง
อ๋อเทปอ๋อแต่ไป stream เอาอ๋อ
อืมเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหาจัดที่นี่ไง
อ๋อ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 
เออก็เลยเนี่ยขอเทป
เออ
แล้วก็ ขอไม่ทั้งอาทิตย์ เพราะว่าอายุมากแล้ว
อ๋อเออ
เออเราคือเราจะมีปัญหาเรื่องคือเดี๋ยวนี้พอพักหลังๆมาเนี่ยคือจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเยอะมากคือด้วยความที่เราคงใช้ร่างกายไปแบบเต็มที่อะไรเงี้ยแล้วตอนนี้มันก็จะออกเขาเรียกว่าผลิดอกออกผล
อืม อ่าอ่า อ่า ใช่เธอใช้ร่างกายเปลือง
<laughs> มันก็เลยแบบมีปัญหาเรื่องสุขภาพมาก
สมัยก่อนอ่ะ
และอีกอย่างหนึ่งเราก็อยากมีเวลาในการท่องเที่ยวของเราบ้างอะไรเงี้ยเพราะปีนี้เรายังไม่ได้เที่ยวเลย
เออ อ๋อ เออ
เออเนี่ย แต่ว่าเนี้ยปลายปลายเดือนเนี้ยปลายเดือนเนี้ยจะไปเที่ยว
เฮ้ยพี่ไปปลายเดือนเหรอไปวันที่เท่าไหร่อ่ะเขาไม่อยู่นะ
อืม ยี่สิบเก้า
เออเล็กน่าจะกลับมาพอดีไปไปสวีเดน
อ้าวไปเมื่อไหร่
ไปยี่หกยี่เจ็ด
นี่เราคุยกันในรายการนะ
ยี่หกยี่เจ็ดยี่แปดสามวันไปไปไปขึ้นไปกิเพนเออ
<laughs> เหรอ อืม อืม อืม
แต่อันนี้ยังไม่
ยี่หกยี่สิบเจ็ดไหนวันไหนวะ โอ้ยไม่เป็นไรโอ้ย
ตรงวันอะไร
นะตัวเองก็ยังได้จัดรายการนั่นอยู่ใช่ไหม
เออ
แต่ของเราอ่ะจะเลยไปเลยนะ
น่าจะมาแตะมือพี่พอดีอ่ะ เออ
อืม อืมน่ะเคยไปเที่ยวแต่แล้วปองปองเขาบอกว่าไม่เป็นไรไปอัดเทปไว้แล้วกัน
เออ เออแต่มันอัดเทปได้อยู่แล้วของพี่อ่ะเออ
<laughs> เออเออ
โอ้รอดูรอดูหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม
ประมาณน่ะ
เออเออเออ
อืม อืม
โอ้บุรดมพูดคนเดียวได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง
รายการใหม่รายการใหม่ ไม่เข้าใจให้เน้นสัมภาษณ์
อ้าว
อืม
เหรอ สัมภาษณ์การเมืองเนี่ยเหรออ้าวพี่ก็ต้องลงสนามเงี้ยเหรอ
อืม ไม่ไม่ก็สัมภาษณ์ที่ถามรายการใหม่
ไม่หมายถึงโทรสัมภาษณ์เหรอ
คือ ไม่ไม่ก็เห็นคือคือก็นั่งสัมภาษณ์นี่แหละแต่ว่าจะออกแนวในแนวของบุญระดมไง
เออ
เออฉันอยากทำอะไรฉันก็ทำอ่ะ
อ๋อหมายถึงว่าพี่จะไปนั่งสัมภาษณ์แล้วก็ออกมาเป็นเทปอ๋อนึกว่าเป็นแบบอันเดิมนึกว่าแบบมานั่งแบบ
เออเออ อืม อืมอืมอืม
เออแซวแต่ละคน
อืม
โอ้โห
เนี่ยก็อยากทำแบบนั้นเหมือนกันไงแต่ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันจะทำได้ไหม
เออ ไม่ก็พี่ไม่ไม่แบ่งครึ่งอ่ะก็สัมภาษณ์ครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็น
เดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไป อืม อืม
gossip ครึ่งหนึ่งก็ได้
อืมอยากทำอยากทำก็อตซิปอยู่เหมือนกันอืม
ดีกว่านะ เพราะไม่งั้นเพราะไม่งั้นสัมภาษณ์คนเดียวอ่ะถ้าแบบคนนั้นคนเขาอาจจะไม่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 น่าสนใจมากหรืออะไรอ่ะมันก็จะนี่เลยนะแต่ถ้ามี
อืม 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 อืม
gossip อ่ะมันจะ
อืม
หลายคนไง เออเป็นและมันเป็นจุดเด่นของพี่เด้งด้วยที่ไป
อืม อืม
ยุ่งเรื่องชาวบ้านจะใช้คำว่าเสือกก็เกรงใจจะแบบซอดแซกซอกแซกซอกแซกซอกซอกแซกรู้ทุกเรื่องเอออันเนี้ยพี่ต้องเอาจุดเด่นนี้ไว้ด้วยเออสัมภาษณ์ครึ่งชั่วโมงก็พอ
<laughs> อืม อื ม อื
เออเดี๋ยวพี่ปองด่ามึงเกี่ยวอะไรด้วย
ม
<laughs> แหมในฐานะ
<laughs>
เอฟ ซี พี่ปองนี่เขาชีวิตเขาก็อะไรนะเขาก็เหมือนเขาอยู่กับไลฟ์สดแล้วนะเขายืนกินกาแฟเขายังไลฟ์เขายัง
อืม อืม คือเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ไงถ้าคนถ้าถ้าคนมาจับงานทางด้านนี้แล้วอ่ะ
เออแล้วเขาติดเนาะ
คือคุณก็ต้องลงมาในโซเชียลแบบเต็มตัวเออเราก็เข้าใจเลยนะถึงบอกไงบอกว่ารายการ
ใช่
เศรษฐาคุยกับเศรษฐาเนี่ยคือ
เออ
คือกับการที่มาออกหน้าจอเนี่ยมันจะช่วยได้หรือเปล่าเพราะว่าอย่าลืมว่ายุคนี้มันยุคโซเชียลคือต่อให้นายกนะทวิตเนี่ยลงใน
เออ เอ
X หรือว่า Twitter เนี่ยคือคนก็ยังไม่ได้อะไรมากมายกับ
อคน
Twitter ของนายกนะ
ใช่ก็มีแต่นักข่าวเรานี่แหละที่ต้องมานั่งคอยเฝ้าว่านายกทวีตอะไรยังไง
อืม อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ ทางทีมงานของนายกอะว่าจะทำยังไงที่จะทำให้
เออให้มันรูปแบบให้มันน่าสนใจ
เออเพราะได้ข่าวว่าพรรคเพื่อไทยเขาก็ตั้งทีมขึ้นมานะก็ยังไม่เห็นผลงานของของทีมงานพรรคเพื่อไทยอะที่มาช่วยในโซเชียลให้กับรัฐบาลแล้วก็พรรคได้เลยอะเพราะนับวันเนี่ยตอนนี้พรรคเพื่อไทยอะอยู่ในช่วงขาลงเลยนะ
เออ อืม อืม อืมโอ้โห
อืม แถมเมื่อวานถามว่าช่วยอะไรได้ไหมอะมันยิ่งทำให้เป็นปัญหาสำหรับพรรคมากขึ้นไปอีกอะ
ใช่
เมื่อวานที่ออกมาพูดเนี่ยอืม
ตำบลกระสุนตกทุกเรื่องแหละตอนนี้จริงๆต้องระมัดระวังเลยนะอืม
อืม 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 นี่เห็นไหมวกมาเรื่องการเมืองจนได้เออป้า <laughs> หมดเวลาพอดี
อืม อ่ะอ่ะหมดเวลาโอ้วันนี้ ข้อความเยอะมากไม่ได้อ่านเลยเดี๋ยวไว้กลับไปอ่านที่บ้านแล้วกันนะก็บางอัน
อืม อืม
ขออภัยด้วยที่ไม่ยังไม่ได้อ่านออกอากาศนะหลายข้อความแล้วตอนต้นๆเนี่ยอ่านไม่ทันข้อความหายหมดเลยนะอ่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่เสาร์หน้านะในลับลวงพรางแล้วก็ในวันจันทร์ถึงศุกร์เราก็จะเจอกันในชั่วโมงข่าว
อืม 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 อืม
Exclusive สี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็นนะขอบคุณสำหรับคอมเมนต์แล้วก็การรับชมนะไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
อืม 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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ